งทองส่องจรัสเรืองประเทืองก้อง รุ่งเรืองรองเกียรติดำรง ส่งคุณค่า ผ่านเส้นทางอุปสรรคนับคณา ทุ่มชีวาและดวงใจให้เยาวชน ในวันนี้มวลหมู่มิตรสนิทพร้อม ไมตรีน้อมพร้อมรักประจักษ์ผล ดังเพชรงามผ่านเจียระไนด้วยอดทน จึงก่อคนแกร่งพิสุทธิ์ดุจคีรี เป็นคุณครูอนุบาลเชี่ยวชาญเด็ก ถึงตัวเล็กแต่ยิ่งใหญ่ในศักดิ์ศรี เจ๊ฮับซอทุ่มเทสร้างเด็กเก่งดี ทักษะมีคุณธรรมเด็กจำจริง คุณครูครับ คุณครูขาเด็กขับขาน ประสานงานผู้ปกครองคล่องแคล่วยิ่ง ทั้งปัดกวาดเช็ดถูไม่ประวิง หลากหลายสิ่งเป็นแนวดูสู่ครูเรา ท่านทุ่มเท โอ้คุณครูอาซีซะเวยูโซ นั่งที่โต๊ะหัวหน้าฝ่ายถือเงินเขา ท่านทุ่มเทด้วยซื่อสัตย์มิใช่เบา เหมือนดังเอางานใหญ่มาพากังวล ลงจากรถหยิบแฟ้มมาพาหนักหน่วง งานทั้งปวงเวียนทั้งปีมีหลายหน สตงเปิดแฟ้มถามตามหลายคน เป็นด้วยผลความใส่ใจผ่านด้วยดี ชื่ออุมาเปาะกูเรารู้แจ้ง ท่านช่วยแบ่งเบางานสถานที่ ขับโชเล่คู่ใจใช้งานดี เห็นทุกทีขนอาหารอนุบาลเรา เช้าปัดกวาดเปิดห้องต้องขับรถ ส่งเด็กหมดกวนปูนต่อรอซ่อมเสา ทำงานตรงลงเวลาตั้งแต่เช้า ทั้งงานเบาเอางานหนักครูเอ่ยชม หลายสิบปีที่พ้นผ่านการหมุนเปลี่ยน สู่เกษียณมุทิตาสง่าสม อุทิศทั้งจิตวิญญาน่าชื่นชม เพื่อเพาะบ่มอุดมการณ์สารความดี ชาวยะหริ่งขอส่งใจให้ผ่านพบ ให้ประสบโชคอิ่มเอมเกษมศรี ทั้งโรคาเพศภัยอย่าได้มี สุขทวีเป็นขวัญบ้านสำราญเทินจากใจคุณครูยะหริ่งทุกท่านครับมอบให้กับคุณครูเกษียณและก็แบมาที่เคารพครับ และก็